بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้กีรออาตีออนไลน์ก็จะเป็นเรื่องนูนตาย หรือตันวีน จะอ่านชัดเจนหรือซ่อนเสียงเนี่ยเราจะสังเกตตรงไหน ประการแรกเลยนะครับ เราต้องรู้จักกฎ ที่เรียกว่าอิซฮาร์นะครับอิซฮาร์ของนูนตายและตันวีนคำว่าอิซฮาร์นั้นก็คือเป็นการอ่านเสียงนูนครับเสียงนูนตายเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องหน่วงเสียง โดยที่เราจะอ่านแบบอิซฮาร์เนี่ยในกรณีที่ นูนตายหรือตันวีนเนี่ยไปพบกับพยัญชนะที่มีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากลำคอ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ ก็คือ อาลิฟหรือตัวฮัมซะห์นะครับกอยน์ไอน์ฮะ คอแล้วก็ฮะ ต่อมานะครับ อิคฟะนะครับของนูนตายและตันวีน อิคฟะก็คือการอ่านซ่อนเสียงนูนนะครับโดยที่ ซ่อนเสียงพร้อมกับหน่วงเสียงไปด้วย นะเราจะอ่านแบบอิคฟะเนี่ยก็ต่อเมื่อ นูนตายหรือตันวีนเนี่ยไปพบกับพยัญชนะทั้งหมด15ตัวนะครับก็คือตะ ซะจีมดาลซาลไซซีนชีน ซอดดอด ตอซอฟะ กอฟแล้วก็กาฟ สรุปง่ายๆก็คืออิคฟะกับอิซฮาร์เนี่ยก็คือจะเป็นกฎที่ตรงข้ามกันนะครับ สองกฎนี้นะครับจะเป็นสองกฎที่มักจะพลาดกันบ่อยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการที่เราจำพยัญชนะ ที่ทำให้เกิดการอ่านทั้งสองแบบเนี่ยไม่ได้หรือจำสับสนกันก็เลยทำให้เกิดการอ่านที่ผิดพลาดนะครับ อิซฮาร์และอิคฟะในรีซัมบัฆดาดีกับรีซัมอุสมานีนั้นนะครับมีความต่างกันยังไงบ้าง ประการแรกเลยนะครับอิซฮาร์และอิคฟะเนี่ยทั้งสองรูปแบบไม่ว่าจะเขียนในรูปแบบบักดาดีหรืออุสมานีนะครับในแง่การอ่านนั้นก็คืออ่านเหมือนกันนั่นแหละ นะสิ่งที่ต่างกันก็คือสัญลักษณ์นะครับถ้าเป็นรีซัมบักดาดีนั้นนะครับผู้อ่านนั้นจำเป็นที่จะต้องจำพยัญชนะนะครับที่ทำให้ เกิดกฎการอ่านทั้งสองแบบนี้ให้ได้นะครับมิฉะนั้นก็อาจจะทำให้อ่านผิด แต่ถ้าในกรณีของรีซัมอุสมานีนะครับผู้อ่านนั้นสามารถสังเกตสัญลักษณ์ได้นะถึงแม้ว่าจะจำพยัญชนะนี้ไม่แม่นก็ตามแต่ก็สามารถที่จะสังเกตดูนะครับว่าสัญลักษณ์ที่ใช้นั้นนะครับเราควรจะอ่านแบบอิซฮาร์หรืออิคฟะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาดูนะครับว่ารีซัมอุสมานีนั้นนะครับใช้สัญลักษณ์ เพื่อบอกถึงกฎการอ่านอิซฮาร์กับอิคฟะอย่างไรนะครับ การอ่านแบบอิซฮาร์และอิคฟะนะครับในรีซัมอุสมานีนะครับกรณีแรกก็คือกรณีของนูนสุกูลหรือนูนตาย วิธีการสังเกตนะครับก็คือ ถ้าเป็นกรณีอิซฮาร์นะครับเขาจะเขียนเครื่องหมายสุกูลไว้บนตัวนูนอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของอิคฟะนั้นจะไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลไว้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกนะครับ อายะห์นี้อ่านว่าวารอดูอัน วารอดูอันสังเกตนะครับ คำว่าอันตรงนี้นะครับ นูนตายจะเขียน ตัวสุกูลเอาไว้ดังนั้นเมื่อเราเห็นอย่างนี้นะครับให้เราอ่านออกเสียงตัวนูนตายเนี่ย อ่านแบบชัดเจนโดยที่ไม่ต้องหน่วงเสียง เปรียบเทียบกับอีกด้านหนึ่งนะครับคำว่าอันเหมือนกันนะครับอันนี้อันของอิซฮาร์นะครับแต่พอมาดูอีกอายะห์หนึ่งนะครับอัลลซีนะฮุมอันซอลาติฮิม เห็นไหมครับอันซอลาติฮิม ไม่เขียนเครื่องหมายสุกูลเอาไว้นะครับดังนั้นในจุดตรงนี้นะครับเราจะอ่านแบบอิคฟะก็คือจะซ่อนเสียงนูนนะครับการซ่อนเสียงนูนก็คือเราจะยกลิ้นไว้เฉยๆ นะครับยกลิ้นไว้เฉยๆค้างไว้เฉยๆโดยที่ไม่ต้องไปแตะที่ไหนนะครับพร้อมกับหน่วงเสียง ก็คือเป็นการซ่อนเสียงนูนนั่นเองนะครับไม่อ่านเสียงนูนแบบชัด เราก็จะอ่านว่าอีกครั้งนะครับอัลลซีนะฮุมอันซอลาติฮิม มาดูตัวอย่างต่อไปครับ อิซฮาร์นะครับคอละกัลอินซานะมินอะลัก สังเกตนะครับคำว่ามิน นะครับเราจะอ่านออกเสียงชัดเจนเลยนะครับจริงๆมีอิคฟะด้วยนะครับตำแหน่งนี้ถ้าสังเกตนะ อินซาอินซานาเนี่ยตรงนี้อินซานะครับจะซ่อนเสียงนูนก็คือจะเป็นอิคฟะนะสังเกตก็จะไม่มีเขียนสุกูลเอาไว้เหมือนกันนะครับตรงนี้ยกตัวอย่างเพื่อให้เรามาสังเกตตรงนี้ครับว่ามินนะครับคอละกัลอินซานะมินอะลัก ออกเสียงนูนชัดเจนโดยที่ไม่ต้องหน่วงเสียงนะครับในขณะเดียวกันอิคฟะนะครับสังเกตนะตัวมินเหมือนกันเลยนะครับแต่ไม่เขียนสุกูลเอาไว้ดังนั้นเราจะอ่านแบบซ่อนเสียงแล้วก็หน่วงเสียงด้วย มิชัรริมาคอละก มิชัรริมาคอละก ตัวอย่างต่อมาครับ บัลตุซีรูนัลฮายาตัดดุนยา คำว่าดุนยานี้นะครับสังเกตนะครับตัวนูนใส่สุกูล ดังนั้นเราก็จะอ่านเสียงนูนแบบชัดเจนโดยที่ไม่ต้องหน่วงเสียงนะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับอิคฟะนะครับสังเกตนะครับอินนัลอินซานะลาฟีคุสร อินซานะครับซ่อนเสียงนูนสังเกตไม่มีสุกูลบนตัวนูนนะครับเราก็จะอ่านแบบซ่อนเสียงอินนัลอินซานะลาฟีคุสร นะครับ ต่อมาครับ เป็นกรณีของตันวีนบ้างนะครับในกรณีของตันวีนนะครับสำหรับสัญลักษณ์อิซฮาร์นะครับ ถ้าเป็นฟัตฮะตัยนะครับก็จะเขียนสัญลักษณ์คู่นะครับโดยที่มีตัวอลิฟนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ย นะ ก็จะเขียนเครื่องหมายสุกูลเครื่องหมายตันวีนนะครับแบบเครื่องหมายคู่ฟัตฮะตัยเนี่ย เขียนแบบตรงกันแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีอิคฟะนะครับจะเขียนแบบเหลื่อมกันสองเส้นเนี่ยนะครับ จะเหลื่อมกันนิดหน่อย ส่วนในกรณีกัสรอไตนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นอิซฮาร์นะครับเขาจะเขียนสระคู่ล่าง ในลักษณะที่ ตรงกันนะครับขนานกันพอดีในขณะที่ ถ้าเป็นกรณีของอิคฟะ นะครับเขาจะเขียนแบบเหลื่อมกัน นะ ส่วนกรณีของ ดอมมาไตนะครับถ้ากรณีอิซฮาร์เขาจะเขียนแบบ ตัวเลข6กับ9นะครับสังเกตนะครับก็คือ6กับ9จะคู่กัน หัวมันจะกลับข้างกันนะครับ ส่วนอิคฟะนะครับจะเป็นเลขเหมือนเป็นเลข9นะครับ2ตัว นะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูนะครับทีละอายะห์เลยนะครับอิซฮาร์นะครับ วะอัรซะละอะลัยฮิมฏอยรอนอะบาบีล ครับฏอยรอน นะสังเกตนะครับ ฟัตฮะไตก็จะเขียนแบบคู่กัน นะครับคู่กันแบบไม่ได้เหลื่อมกันนะครับ ในขณะที่อีกอายะห์หนึ่งนะครับฟะอันซารตุกุมนารอ ตะลัซซอ ตรงนารอตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าฟัตฮะไตเนี่ยเขียนลักษณะที่เหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับดังนั้นเราก็จะอ่านแบบอิคฟะก็คือซ่อนเสียงแล้วก็หน่วงด้วยนะครับนารอ ตะลัซซอ ต่อมานะครับอายะต่อมาอิซฮาร์ก่อนนะครับ วุญูฮุยเยามะอิซินคอชิอะห์ เยามะอิซินตรงนี้นะครับสังเกตนะครับกัสรอไตเขียนแบบคู่กันพอดีเลยเราก็จะอ่านแบบชัดเจนนะครับ ในขณะที่อีกคำหนึ่งอีกอายะห์หนึ่งนะครับคำเดียวกันเลยนะครับเยามะอิซิ ตุฮัดดิซุอัคบารอฮา เยามะอิซิตุฮัดดิซุ ครับสังเกตนะเยามะอิซิ กัสรอไตตรงนี้เขียนแบบเหลื่อมกันดังนั้นเราก็จะอ่านแบบซ่อนเสียงพร้อมกับหน่วงเสียงด้วย อีกอายะห์หนึ่งนะครับ ฟะละฮุมอัจรุนฆอยรุมัมนูน อัจรุน สังเกตนะครับเลข69เราก็จะอ่านแบบอิซฮาร์ก็คืออ่านออกเสียงชัดเจนนะครับเสียงนูนนะครับเสียงนูนตาชัดเจน ส่วนอีกอายะห์หนึ่งนะครับละฮุมญันนาตุตัจรี ญันนาตุตัจรี ญันนาตุ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเขียนเป็นเลข99นะครับแล้วเราก็จะอ่านแบบซ่อนเสียงแล้วก็หน่วงเสียงด้วย โอเคครับสำหรับกรณีของตันวีนน่าจะสังเกตเป็นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าอิซฮาร์กับอิคฟะนะครับเวลาเขียนในรีซัมบักดาดีและอุสมานีนั้นนะครับมันจะออกมาแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะให้สังเกตดู ดูอายะห์นี้นะครับ ละฮุมญันนาตุตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร อันนี้เป็นรีซัมอุสมานีนะครับก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับยันนาตุตัจรีมีตะฮติฮัลตรงนี้ นะครับอิคฟะตรงนี้ก็อิคฟะนะครับผมทำเป็นสีแดงไว้ ส่วนคำว่าอันฮาร อันฮารตรงคำว่าอัน นะครับอ่านแบบอิซฮารนะครับผมเขียนสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองนะครับ นี่เป็นรีซัมอุสมานีนะครับเรามาดูรีซัมบักดาดีนะครับ นะครับลาฮุมญันนาตุตัจรีมีตะฮติฮัลอันฮาร สังเกตนะครับ ญันนาตุนนะครับเขาก็เขียนสัญลักษณ์อย่างนี้ นะครับ มีตะฮติฮัลตรงคำว่ามีเนี่ยนะครับเขาก็เขียนสุกูล อันฮารนะครับว่าอันฮาร สังเกตนะครับเขาก็จะเขียนสุกูลไว้เหมือนกันงั้นในกรณีของรีซัมบักดาดีนั้นนะครับ เราจะรู้ว่าเรา จะอ่านแบบอิซฮาร์หรืออิคฟะนั้นนะครับต้องสังเกตดูว่าพยัญชนะที่อยู่ด้านหลังตัวนูนตายหรือที่อยู่ด้านหลังตันวีนั้นนะครับเป็นพยัญชนะอิคฟะหรืออิซฮาร์นะครับถ้าจำไม่ได้เนี่ยก็จะไม่ทราบหรือว่า อาจจะทำให้อ่านผิดได้นะ บางทีก็ไปหน่วงบ้างในจุดที่เป็นอิซฮาร์เราไปซ่อนเสียงแล้วก็ไปหน่วงมันก็จะทำให้การอ่านนั้นนะครับผิด มาดูอีกโองการหนึ่งนะครับ ยาอัยยูฮัลอินซานุอินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกะดะฮันฟะมุลากี โองการนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงตำแหน่งที่เราจะอ่านแบบอิคฟะผมจะเขียนเป็นสีแดงนะครับอินซาน ตรงนี้นะครับกาดิฮุนอิลา คำว่าฮุนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการอ่านแบบ อิซฮารนะครับ กัดฮังฟะมุลากีกัดฮังตรงคำว่าฮังตรงนี้ก็ต้องอ่านแบบอิคฟะนะครับซ่อนเสียงแล้วก็หน่วงเสียงด้วย เรามาดูถ้าเป็นกรณีของรีซัมบักดาดีนะครับเห็นไหมครับ อินซาน เห็นไหมเขาก็เขียนสุกูล ส่วนคำว่าดิฮุนนะครับเขาก็เขียนเลข69เช่นเดียวกัน กัดฮังฟามุลากีก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาเขาเขียนตันวีนเนี่ยนะครับ ฟัตฮะไตเขาก็จะเขียนแบบ คู่กันเลยนะครับไม่ได้มีความต่างกันในกรณีของอิคฟะหรืออิซฮาร์ถ้าเราจะอ่านเนี่ยต้องอ่าน ต้องจำพยัญชนะอิซฮาร์กับอิคฟะให้ได้นะครับถ้าจำไม่ได้หรือจำผิดเนี่ยก็จะทำให้การอ่านนั้นอ่านผิดได้นะครับ อันนี้อาจจะดีตรง ตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยอาจจะมีจุดเด่นตรงที่มันเป็นอัลกุรอานแถบสีนะครับเขาก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์แถบสีมาให้นะครับก็กลายเป็นจุดสังเกตแต่ถ้าเป็นกรณีอัลกุรอานบักดาดีทั่วไปที่เขาไม่ได้ทำแถบสีเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับมันก็จะไม่มีจุดสังเกตนะครับเราจะต้องจำพยัญชนะของกฎการอ่านนะครับแต่ละกฎนะให้ได้เราถึงจะสามารถอ่าน อัลกุรอานได้ถูกต้องตามหลักตัจวีดนะครับ เอาละครับก็สำหรับวันนี้คงจะช่วยเคลียร์ให้แก่พี่น้องนะครับ ที่ยังมีปัญหาการอ่านอิคฟะและอิซฮาร์นะครับตรงไหนเมื่อไรจะหน่วงเมื่อไรจะต้องซ่อนเสียงเมื่อไรจะต้องหน่วงเสียงนะครับวันนี้คงจะช่วยทำให้พี่น้องได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราจะเจอกันต่อ ในวิดีโอชุดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์